เปิดไมค์นะ ที่ตรงนี้ นี่ครับ มะเขือครับ ต้องเอาแครอทมาฟ้า วันนี้ครับเป็นรายการ ล่อนิ่มมาสวบครับ <laughs> โอ้ดอกบัวมาแล้ววันเลยเนาะทำ เดี๋ยวมา ยามเย็นครับ <coughs> หน้าเดือดสีน้องยาวครับหลังจากหน้าตาเหมือนคนอกหักครับ ยิ้มหน่อยดิเอ้ยหน้าตาบารมีราศีจับนะครับ เอ้ย
อย่างนี้นี่ออกแล้ว
จะออกไปไหนเอาไว้นี่ไม่กวาด ไม่เห็นกวาดได้หมดแล้วจะออกอย่างเดียวเลยดู
หมดแล้ว
อะไรดอกบัวเป็นอะไรแม่ ยกน้ำไปเทห้องน้ำล้างห้องน้ำไป นี่แหละ
หนัก
ไม่หนักไม่หนัก เนี่ยเทล้างห้องน้ำมันมาจากตรงไหนละแหม พ่อบอกว่าเร็วๆปวดหลังก็หนักมันต่างกันเลย เขาจะมาเทนู่น ยกไปเลยมันก็ไม่หนักอ่ะโอ้ยอย่าเท มันเละโอ้ย มันเละโอ้ยนิดมันต้องนิดมันต้อง แล้วมันก็เละมาเทก็จบ ไม่น่ะก็นั่นแหละเนี่ยเห็นไหม เอ้ย
แบ่งให้มันน้อยๆก่อน
แบ่งอะไรน้อย
น้ำ
เละไหมน่ะเนี่ยเละไหมเนี่ยเทแล้วเทไปทางนี้ แก เขาจะประคม เฮ้ย ฉีดยาให้ช้อนลอยปล่อยมาดินบัวเรามาบัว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 ฮะ นี่ดู เราเรียกกับน้องนี่ ทานลงเกะกะนะลุงนะ กินบัวอ่างสาวยัง เฮ้ย นี่ต้องมีคนหนึ่งช่วยดูจับมุมกล้องนะครับ เฮ้ย แสบบลุก น้องหนูอ่ะ เอาเลยเจ้าไหนเนี่ยฮัลโหลอัพ ขยันยิ้มวุ้ย หรือไม่เสร็จเลยไปนั่งไขว่ห้างแล้วพ่อคุณ เนี่ยผ้าผมน้องก็หลุด เนี่ย เก็บเนี่ย นมมีขวดไม่เทใส่ขวดมันก็จะเละอีกครับคุณนี่นะ มาเก็บเร็วๆมันจะเสร็จเร็วๆเดี๋ยวจะไปทำวัดไม่เหรอเดี๋ยวก็ทำเวลาทำวัดเดี๋ยวก็อ้างอีกแหมหัวหมอแน่นอนเนี่ยหัวหมา
วัด
ดึงเงินนานจังเลยแหม เก็บดิ เรียบร้อย จะไปทำด้วยวัดอะแม่ อ้วนเนาะ เนี่ยกระมังกระลัง
เลยตามไป
เพื่อนอยู่ข้างนอก โอ้ย ดีไข่มาก เดี๋ยวค่อยไปทีเดียวรวมๆ วางไหนก็นี่ มาแล้ว ยังดีกว่ามาช้า อาบัวบัว บัวนะ บัว เปิดน้ำเลยเปิดน้ำที่เปิดน้ำ ทาย่างไหนวะ โอ้ย น้ำอะไรอีกลืมไป ว่าเขาไอ้นี่ เขาอะไรนะ เขาไฟดับไม่ไฟดับน้ำไปไหน
หายเปิดดูดิ
ไหลวางแล้วดึง วางแล้วดึงสายยางไปหน่อยดิเอาเข้ามาทางใหม่เข้าทางนี้มันน้ำมัน ที่ต่ำที่สูง ผู้ให้ ให้เอ้ย ผู้ให้เอ้ย ผู้ให้ สวัสดีครับแม่ๆครับ นี่ตัวนี้ไหน อยากทั้งนั้นเลยที่นี่เลย ที่นี่ไม่อยากเลย เอาเนี่ยเอาแป้งขัดแล้วก็ออกเอาทรายถูๆก็ได้ก็ออกง่ายดีทรายอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ไหนบ้านนอกหัวแรงนี่ คือส่งสีไข่แถววะ โอ้ย ไอคักกันเนี่ย <laughs> เอาให้อิ่มนะลูกเด้อ ของคืนไม่มีแล้วนะครับ ของกินไม่ให้กินแล้วเหรออ้วงไรหน้า ขี่ม้าหน่อย โอ้ย โอ้ย <coughs> ส่งมาคือสีไข่แถววะ เอาให้อิ่มนะลูกเด้อ ของคืนไม่มีแล้วนะครับ ของกินไม่ให้กินแล้วเหรออ้วงไรหน้า ขี่ม้าหน่อย โอ้ย เขาดูมุมมารอนะครับ รอไม่เผื่อแผ่ใครครับ <laughs> รอโพดรอโพ่ครับ ซุปเปอร์สตาร์หนากล้อง กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและก็หัวหน้าที่ทำการงานต่างๆนะครับ ตอนนี้ ลูกจ้างของคุณกำลังแอบเล่นไลฟ์ดูไอ้อ้วนอยู่นะครับ หวยก็ไม่ถูกครับแอบอู้งานนะครับมาดูไลฟ์ไอ้อ้วนนะครับตัดเงินเดือนเลยครับ ของกินไม่ให้กินแล้วเดี๋ยวอ้วนไปหน้า ขี่มาหน่อย โอ้ย หล่อไม่เผื่อแผ่ใครครับ เดี๋ยวนี้ไล่ให้ดูพอ <coughs> หอมปากหอมคอนะคุณโยม เพราะว่า วันนี้ไฟก็ดับแบตก็จะหมด <coughs> พรุ่งนี้วันพระต้องไปเตรียมน้ำมนต์อะไรในโบสถ์อีกยิ้มไปลูก อยู่เนี่ยมา ทาสข้าจงมา เอาอะไรอีก เอามาอีกนี่บทบวมมันยัง ไม่มีเลย ฮัลโหล โอ้ยพื้นหญ้ากับเปียกแล้วมีใครเอาน้ำบนหลังคาให้น้องยังเนี่ย เจ้านายเจ้านายลูกจ้างแอบเล่นเฟซบุ๊ก <laughs> เรียกกับว่าถือบ่ยอมเหตุงาน4 โมงแรงมากแขนขาลอยบ่มีเบียก เอาเข้ามาสิ <coughs> เอาเข้ามาข้างในดิเนี่ย
นั่งกินข้างนอก
โอ้ย เอาให้น้องกินบนโต๊ะไปข้างล่างนะจะได้ถ่ายง่ายด้วยได้เห็นหน้าชัด ล้างด้วยผักล้างด้วย โดดลงไปน้ำเลยล้างน้ำโดดลงไปเลยน่ะ <laughs> นั่นน่ะ เมื่อวาน4 โมงเย็นหลายๆคนก็รู้สึกเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีงานก็ไม่อยากทำหน้าบูดใส่เจ้านาย ค่าแรงก็ได้น้อยแต่ค่าหวยที่ต้องจ่ายมีอีกเยอะ <laughs> หลายคนก็งวดชนงวดงวดชน3 งวดมั่ง <laughs> เห็นยังเห็นป่ะน้องมาก็ขึ้นโต๊ะเห็นป่ะน่ะนั่นน่ะเอาให้น้องกินแล้วขึ้นโต๊ะน่ะ ฮัลโหล เข้ามาดิ เนี่ยเอาน้ำมันล้างนี่เนี่ย โอ้ยไข่คมไรแล้วไข่ปวดล้างอยู่ เนี่ยมันล้างเนี่ยมันล้างมันล้างแบบนี้ อะไรกัน เดินไปไหนหลบกล้องไปอ่ะ จะชนกล้องอ่ะลูกเอ้ย ลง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 หลบลงนั่นเดินทางล้างลง เข้าไปนี่เร็ว เลี้ยง เนี่ยล้างเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยอย่างนี้ เห็นไหม ไปกัดทำไม <laughs> ไปกัดหัวไหมทำไมอ้วน <laughs> ไอ้ มันมากัดหัวไหมทำไมไป แสบแสบแสบ <laughs> กัดหัวไม่ข่อยใจมาเด้อ <laughs> เฮ้ย อันธพาลหน่อยเอ้ย เลยเข้ามาเก็บเราน้องไม่รู้แล้วมาเร็วจะได้เสร็จไปทำวัดทีเดียว วันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวนะโยมไอ้อ้วนมันทำลายของสงฆ์โยม ไปเจ๊บักอ้วนมันกัดหัวไหม <laughs> เฮ้ หน้าตีจริงๆในลูกใครวะ หาเรื่องด้วยนี่เพื่อน เอาน้ำราดก่อนน้ำเนี่ยน้ำตักมาราดเลย ทำให้เห็นเรา ตกเย็นก็ต้องทำ เช้ามาแล้วก็ต้องทำอะไรต่อรายการต่อไป ไหนอะหาอะไรกินอีกเอา ขึ้นไป เฮ้ยหำโดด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 ได้ลูกโดดได้ โดดแล้วโดดแล้วอ้วนแล้วโดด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  โดดแล้ว โดดแล้วลูก เฮ้ย อย่าขี่ใส่กันนะหำ ไปไหนอะไปไหนอะ ขยะทำไมไอ้จอเปียก ไม่หมอนี่ไหมหาเรื่องตัวเนี่ย เดี๋ยวกล้องมันจะเปียกจะให้ละพ่ออ้าวขึ้นไปนอนข้างหน้าอ้าว แสฟ้าลิงเนี่ยมั้งนี่แสฟ้าลิง นักเลงเหรอวะหมอนี่ไหม เฮ้ย กูให้ ฝนเปียกเส้นหัวได้ไหม จะไปขึ้นต้นไม้ให้ยังกับหูคนหนึ่งปวดหลังอยู่บักวานบักวาน แต่มาทายอีกทีนะลูกเร็วๆ ปวดทั้งข้อเลยว่ะตัวนี้ เฮ้ย ไปเอาไอ้เหล็กที่เรากระทุ้งเนี่ยไปกระทุ้งผ้าใบอ่ะ มากระทุ้งหำไอ้ตัวนี้ดินี่ เนี่ยไอ้เนี่ย เนี่ยนิ่ม เนี่ยน้ำฝนมันขังเห็นไหมเนี่ย
ทุกไม่เป็น
เนี่ยเป็นแอ่งสองใบแล้วนั่นเป็นหลุมใหญ่แล้วนั่นน้ำฝนมันจะเดิมมันจะท่วมเอาไม้มะม่วงมาใส่เข็มมาสอยนี่น่ะเจาะรูน้ำออกเลยน่ะน้ำมันท่วมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมผ้าใบมาดูดินิ่มเลยนั่นน่ะเห็นไหมนิ่ม เอาเข็มเล็กๆก็ได้ เจาะให้ผ้าใบน้ำมันรั่วออกมา โอ้ยปวดข้อเดี๋ยวมาที่นี่โยมไป เฮ้ย ไอ้ที่เขาถ่ายดีๆเขาก็ถ่ายให้ถ่ายเนาะ เอาเบิ้งไปบักมึนๆนี่ละ ลูกฉันเป็นคนดี ดีมาก <laughs> มาทำลายของสันแล้วเธอแส่ลำลิงได้บัดทีนี้ ฮะ แงนคอเบิ้งหำลิงเดี๋ยวมันคักบ่บัดทีนี้โยมว่า <laughs> โอ้ย ดู พี่ณเดชน์สาวเยอะโน่นไม่สนเลยเช็คไลน์อย่างเดียวเลยนั่นน่ะโอ้ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง โอ้โห ชีวิตกู เฮ้ยบักกะดิกับพ่อแห้งวัด ว้าย ใครก็ได้เอาไม้มากระทุ้งผ้าใบนี้หน่อยเร็วเนี่ยสอง หน่วยอ่องต้องเห็นไหม ต้องมาแหงนคอดูคอมเมนต์อีกไอ้อ้วนเอ้ย เร็วๆสีฟ้าไปทำวัดวันนี้มันสิสวย เนาะ ไอ้นี่ก็หนึ่งตัว ไอ้นั่นก็หนึ่งตัวหน้าบูด เนี่ยดูดิแหมรีบหันมาหากล้องยิ้มเลยนะแหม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  ลิงหลอกเจ้ามันลิงหลอกเจ้าเนี่ย แสดงโดยอ้วนกัดมากเชื้อเข้าเนี่ย หัวหมอ หัวหมออยู่แล้ว แล้ว เอาเข้าไปปวดคอลงมาเร็ว ปวดเลย โดดโดดโดดย่งเข้าไปย่งเข้าไปแต่มันมวนย่งเข้าไป โยมคิดดูนะโยมนะแหงนคอก็ปวดคอ ยืนถือกล้องก็ปวดหลังโยม เสียมาพ่อลิงขี่กวนอีกนะ บักกี่มาก หิมาได้ อยากยิกหำลิงเลยโยมเลย อยากยิกหำลิง วันนี้ถ่ายไม่เยอะนะโยมนะดูความทะเลนดูความกวนๆในอ้วนไปนะโยมเนาะเดี๋ยวจะไป เตรียมโบสถ์พรุ่งนี้วันพระจะต้องเตรียมพวก พานภาชนะน้ำชงน้ำชาอ่างน้ำมนต์ให้เรียบร้อย ไฟก็ดับด้วยวันนี้แบตก็จะหมดด้วยนะโยมนะ ดูพอหอมปากหอมคอดูดากลิงด้วยกันนะโยมนะหอมแก้มดากลิงกันแล้วว่า แจ้งความครับมีถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูอยู่นะครับช่วยด้วยนะครับลิงทำลายของผมนะครับมันกัดหัวใหม่ครับแล้วมันก็เดินแบบ สายก้นสายหำนะครับ แล้วมันก็ปีนขึ้นมาอยู่ที่สูงครับเนี่ย ลงมาแล้ว เราลงมาสวบพี่นิ่มก่อนปิดไลฟ์เลยเรา น้ำล้นแล้วพี่นิ่ม ลิงถือลูกทอ
มาแล้ว
หงายทองนะแม่ลิงเอ้ย เก็บให้เรียบร้อยเราจะปิดไลฟ์แล้วเก็บนู่นกวาดเอาน้ำสาดนั่นน่ะ เอาเก็บใบบัวก็ออกจากอ่างนี่เดี๋ยวน้ำมันเอา ไปใส่ล่ะ โอ้บักดาล่าลอยล้านเลย <laughs> ข้าสั่งลิงตัวนี้อยู่ ลิงตัวนี้ เก็บก็ออกเก็บก็ออก จ้องจะงอนอย่างเดียวเลย น่ะลงมาแล้วเห็นมั้ยนั่น สักสีเบิ้งไผ่ไหลโยมมาที่นี่ทั้งซ้ายทั้งขวา เอาไม่เอาสายยางออกก่อนที่ สายยางนั่นดึงเอาไว้ที่ต่ำน้ำจะได้ไม่ไหลช้านะเอาผ้าลงล่องช่องต่ำๆเอาเราขอทักแช่ก่อนเลย เร็วๆขอสักโพสกันเร็วๆ เดินมายังไงยังไง ตามขาไฟแบบ สักบาทครับพ่อไปละแลนเนี่ยห้อง
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
เอาไม่เอาขันออกไปด้วยอ่ะ ขยันเดิน
ขันมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ครับดูครับพี่เลี้ยงครับวันนี้เก็บครับ เรียบร้อยครับ ดู ครับ ครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะโยมเดี๋ยวไปเตรียมของในโบสถ์ก่อนเด้อจะ5 โมงแล้ว ขอมีความสุขตาอ้วนกวนพอหอมปากหอมคออ้วนเอ้ยอ้วน อ้วนเร็วๆขอสักแชะสองแชะเร็วๆ แคปหน้าจอกันเร็ว พี่อ้วนครับ ลิงขี่มาด <laughs> เดี๋ยว <coughs> ไปเตรียมตัวนี่ก่อนนะโยมนะ พอดีไฟมันดับแบตก็จะหมดด้วยขอโทษขออภัย ดูพอหอมปากหอมคอดาราเราจะพอไม่ได้จ่ายค่าตัวก็เป็นอย่างนี้แหละโยมเนี่ยเดินหลบกล้อง ขอมีความสุขแล้วกัน ทุ่มครึ่งเจอกันสังกะรี วาไรตี้ก่อนนอนจะเทศกันแรกของวันพระนี้เรื่องอะไรโปรดติดตามทุ่มครึ่งสังกะรี อนุโมทนา